สวัสดีครับผมบีมเพชรยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวมา present นะครับวิธีการดูห้องเครื่องนะครับว่ารถมือสองเนี่ยเราควรดูห้องเครื่องยังไงวันนี้นะครับเรามีนะฮะน้องๆเดี๋ยวพี่จะให้ความรู้นะครับน้องๆนะฮะว่าวิธีการดูห้องเครื่องเนี่ยแล้วก็ดูตัวถังในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยเราควรดูยังไงนะครับว่าเป็นรถที่มีคุณภาพหรือว่าไม่ชนมานะครับอันดับแรกนะครับเราจะดูสองส่วนนะครับ ในระดับของโครงสร้างของมันก่อนแล้วก็ตัวห้องเครื่องนะครับระดับของตัวโครงสร้างนะครับก็จะเป็นตัว ตัวโครงสร้างนะครับในตัวห้องเครื่องเองแล้วก็ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเนี่ยวิธีการดูนะครับ ขอบฝากระโปรงเนี่ยเราจะเรียกว่ารอยซีลนะครับผมนี่ที่นูนๆมาเนี่ยนะครับ ซีลนะครับซีลเดิมของมันนะครับจะเป็นยางนะครับกดลงไปเนี่ยจะต้องมีรอยเล็บนะครับผมถ้าเป็นรถที่ทำสีมานะครับหรือว่าชนมาเนี่ยซีลตรงนี้เนี่ยอาจจะแข็งไปเลยนะครับหรือว่าถูกสาดสีเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็จับไปเนี่ยอาจจะเป็นรอยสักๆนะครับตรงนี้จะเป็นรอยจะจะลื่นมือนะครับผมแล้วก็พื้นผิวต่างๆเนี่ยครับจะไม่สากมากนะครับผมนะฮะถ้าเป็นรถที่ทำสีฝากระโปรงมาเนี่ยสัมผัสดูนะครับมันจะสากมือแล้วก็สีอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ อ่าแล้วก็อย่างที่สองนะครับเม็ดอาร์คหรือว่ารอยรูอาร์คต่างๆนะครับก็ยังอยู่นะครับเหมือนเดิม นะฮะเม็ดอาร์คเนี่ยจะชัดมากนะครับแล้วก็รูนะครับก็ยังกลมเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยสันโค้งไม่มีรอยเคาะ รอยทำให้ตรงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับเป็นตัว ต่อโค้ดนะครับ ตัวโตโยต้ามานะครับ นะฮะแล้วก็ตัว เขาเรียกว่ากันความร้อนฉนวนความกันความร้อนนะครับจะต้องตึงอยู่ตลอดนะครับจะต้องมีความตึงอยู่นะฮะไม่ได้ตกท้องช้างนะครับไม่ได้ห้อยแล้วก็หมุดทุกตัวนะครับก็จะอยู่ครบ นะครับผม อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ดูที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็เป็นน็อตนะครับน็อตหัวน็อตต่างๆนะครับจะต้องไม่มีรอยขันนะครับนั่นหมายความว่าฝากระโปรงชิ้นนี้นะครับไม่ได้ถูกขันออกมาเพื่อเอาออกไปทำสี นะครับยังเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่นะฮะอันนี้คือจุดคร่าวๆนะครับสำหรับฝากระโปรง นะครับ แล้วก็จะต้องมี บางคันก็มีบางคันก็ไม่มีนะครับ นะฮะสำหรับตัวสแตมข้อความเตือนต่างๆนะครับ อ่าต่อมาเรามาดูข้างล่างครับในจุดของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องจะประกอบด้วยตัวเครื่องแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับตัวเครื่องเกียร์ทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็ตัวคานข้างหน้านะครับส่วนส่วนประกอบนะครับที่เป็นโครงสร้างนะครับเบื้องต้นเราดูส่วนประกอบก่อนนะครับเบ้าโช้คนะครับเราจะเห็นนะครับขวาซ้ายนะครับเอาทางซ้ายก่อนนะครับซ้ายของตัวรถก็จะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะครับจะต้องเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนเลยแล้วก็มีรอยซีลจากโรงงานนะครับอ่าอันนี้จะต้องมีต้องดูให้เท่ากันนะครับสองข้างเนี่ยต้องมีเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ตลอดมองลงมานะครับตรงตรงแก้ม แล้วก็ไล่ลงมาตรงคานหน้านะครับ คานหน้าของอัลติสคันนี้นะครับ ส่วนมากจะตอกเป็นตัวเลขนะครับแล้วก็จะต้องเป็นเลขสามนะฮะ จะตอกโค้ดแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ครบทุกตัวทุกส่วนนะครับ มองลึกลงไปนะครับบางคันนะครับจะต้องดูถึงคานข้างล่างด้วยนะครับ นะฮะอันนี้คือส่วนประกอบเบื้องต้น นะครับดูแล้วแล้วก็หัวน็อตนะครับ ไม่ต้องจะต้องไม่มีการขยับหรือว่าถูกขันออกนะครับอ่าอันนี้คือเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็จะแบ่งเป็นตัวเครื่องยนต์เองเครื่องเครื่องเกียร์แล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ พวกนี้นะครับจะต้องอยู่ในลักษณะที่แห้งแล้วก็ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับต้องมองลงไปนะครับมันจะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ตัวหม้อน้ำเองนะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับ มองลงไปข้างล่างนะครับจะต้องไม่มีน้ำหยดที่เป็นสีนะฮะยกเว้นจะเป็นน้ำจากแอร์เท่านั้นนะครับน้ำน้ำใสๆจากแอร์เท่านั้นนะครับหากเป็นน้ำสีๆเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าถ้ามันเป็นสีเกี่ยวกับ สีแดงนะครับอย่างอันเนี้ยเป็นน้ำหล่อเย็นสีแดงนะครับ นั่นคือมีความบกพร่องในเรื่องของ ตัวหม้อน้ำเองนะครับทีนี้เราก็ต้องหาจุดบกพร่องตรงนั้น นะครับหรือว่าในส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นสีอื่นอย่างน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันอื่นๆนะครับก็ต้องไปหาจุดบกพร่องตรงนั้นนะครับแต่รถที่ดีนะครับจะต้อง ห้องเครื่องจะต้องแห้งแล้วก็จะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มหรือหยดลงนะครับใต้ท้องยกเว้นจะเป็นน้ำแอร์แค่นั้นเองนะครับแบตเตอรี่นะครับ แบตก็จะเป็นตัวแบตที่มีทั้งตัวน้ำกลั่นเติมแบบเติมน้ำกลั่นแบบ แบบที่ไม่ต้องใช้น้ำกลั่นนะครับหรือบางตัวนะครับก็จะมีไฟแสดงอยู่นะครับไฟก็ต้องอยู่ในระดับที่เต็มนะครับตามสัญลักษณ์ของมัน นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ วิธีการดูเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับผม ว่าห้องเครื่องสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ในส่วนของคานด้านหน้านะครับควรอยู่ในลักษณะใดนะครับเราสามารถแนะนำลูกค้าได้นะครับให้สามารถสร้างความเชื่อถือตรงนี้ได้ว่ารถเราเนี่ยในส่วนของด้านหน้านะครับไม่มีการชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลไว้แค่นี้นะครับผมแล้ววันหลังจะแนะนำในส่วนอื่นๆต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบ การแนะนำไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ